สวัสดีครับ สวัสดี ยามกลางคืนครับผม คนบ่มีเวียก ออกมายามหนู <laughs> ใส่หนูไว้ครับมื้อนี้ตอนค่ำๆเลยบ่ได้ถ่ายคลิปเดี๋ยวสิมาให้เบิ่งตอนยามเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูตกใจ
เห็นแต่แป๋วใส่หนู ตำบ่
บ่
เฮ้ยเฮ้ย กูจุด นี่
เออ
หลังที่สอง ปลายาติง แม่มาเอาจอมถือบ่วงบ่ เอ้าคือหมานแท้ ดึงหางดึงหาง
อื้อคือแห้งเหรอวะ
ตุ้ย
ปอด
ปาด นี่เป็นแค่หลังที่สองหลังไงบอหรือจอย
โอ้ยบ่รู้ว่าเดี๋ยว
ตายตายมาดึงทำไมตาย
โอ้
น้องแมวอ่ะปืด
ไม่
นี่
ไม่
บักไงนี่
เอาเอาเอา
พูดล่ะ
อ้วนพร้อมมื้อเนี่ยเอ้ยจ้ะเอา
นี่หลังที่สองถือเลยอ่ะ เอามันสิมาเลยทีครับห่างเกือบหาสิบวงหมดดิ หลังที่สอง
กูได้ห่างหาสิบกูได้ห่างสิบปุ๊บ
โอเคครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเด้อเดี๋ยวมันจะติด
โอเคครับ
ติดเหลือง <laughs> หมานเฉย
ฟุกเลยแล้ว
เรียบร้อยครับยกขึ้นกันนะ ยืดเครื่องถุงผ่าเลยดิ
นอกจากนั้นก็ฟื้น
แมวหน่อยอ่ะ นอกอยู่ช่วงเนี้ย โอเคครับผมไปกันต่อ
เรียบร้อยเอาชิ้นเอา
ถือก่อนถือไปก่อน
เอาเอาเปรี้ยวออกก่อนดู
โอ้โหแต้มแรกมาครับหลังที่สองอ่ะกูจูดอ่ะ
ไม่ถึง สามแม่นแต่ว่าออกมาถือได้เนี่ย
เห็นปะ
ฝ่ายขัวว่าจริง
มาทางใด
มาดู
หลังนี้บ่มีห้อยครับ
เหมือนตัวนี้ตัวเดียวเลย
แล้วหนูตาบอดบอกต้อมห่างหนูถือ <laughs> อันนี้มาห่างช่วงค่ำนะครับเรียกไปไทยแต่ห่างกับว่าเหมือนจ่อย ถือจังไดมาเอา
เอา ดูถูกกูเถอะเอาเถอะ
<laughs> จะห่างทางปลาบืนกับถือนู้นนะ <laughs> หมานเฉยอะ
เจอสิได้อินสิบคนดิ อย่างนี้ไม่สวย
ติดตามกัน เพราะว่าห่างย้ำคำๆเนาะติดจำทางมาได้บันเด
ก็เปลี่ยวก็จะมาถึงเลย
ช่วงมือก่อนๆลมมันแห้งหนูมันบ่ค่อยออก มันมีถือกันแท้ป่ะตอมคือบ่เห็นเปลว
จังหวะ เนี่ยถามมึงก็ไหนต้องคอยบ่วงให้ถึงเลยว่าจะ
ติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ฟื้นแล้ววันเนี้ยกูจูดไงอ่ะ
กูบ่ได้ยังว่าทีนี้กูผมก็คือเลยวะ เดี๋ยวเลยหลงเดี๋ยว
หลงอีเดีย มันมาหอดพี่กกกกกันนั่นกกแง่ๆไม่ให้มันน่ะเห็นปะ
ขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาอีกแล้ว
ถือว่าใบแหวเลยนี่ มา
ถือต้นไม้เลย
<laughs> สิเห็นหางอีกบ่ถ้าเบิ่ง
ถือไม้เนี่ยตอนนี้ตัวเดียวโคโลอยู่เนี่ยบอกโทษอยู่นี่
มาเป็นไม้แรกมือนั่น หลายอันอยู่ ช่วงนี้ก็คนก็หาหลายกันครับ ปีนี้รู้สึกว่าหนูสิบ่หลายเป็นได กูจูดวะ
บ่รู้ว่าทางหนูหรือเปล่าบ่จริง
<laughs> แล้วไปขีดสนิมขึ้นแล้วเนาะทางหนูเนาะ
ว่างไว้บ่ต่ำบ่ ขึ้นบ่ได้ บ่ต่ำรับสายหัวก็บ่ต่ำ
บ่หนูถ้าจะออกกับทางนี้ นี่หนูทนตัวเดียวอยู่ตอนนี้ มึงจุงอีกแน่นะ
บ่บีเบิดแล้ว
มาแล้วบ่
บ่มั่นใจว่า จำบ่ได้ผู้ทางงานคิดว่าเป็นสิ หางอยู่นี่หางตลาดอยู่นี่
หยาติงวะ <laughs>
โอ้ยอีบุตรที่ทางไหนก็ขุดดีใจแต่
เฮ้ยโอ้นกบินออก
เดี๋ยวหา เดี๋ยวหานี่คือเดี๋ยวหาเปรี้ยวดิ
ฮะเสียงเอียง โอ้เขาบูด โอ้หนูอ้วนดีครับวะ
ที่ดีถูกว่ามัน มันสิเบิดแล้ว หนูใช้ความสงสารที่หลังวัวป่ะ
มันจังเด็ก
ที่ใส่ได้สิ
เอาครับเดี๋ยวไปอีก
ที่ห่างอยู่แล้วกูยังจำยังบดยังหลังเลยเบิดแล้ว
เดี๋ยวไปอีกไม้หนึ่งอีกไม้หนึ่ง
สุดแล้วครับสุดแล้ว
เอาถือนี่ไปครับ
ขึ้นไป
กำลังอยู่ฝืนเบิ้งนะ
ต่อยักษ์ใหญ่
หันจะมันกัดออกเบิ้งนะ นี่ตรงทางกันนี่เขา นี่ครับผมอีกคู่กันแท้หนึ่ง โอ้ฟูกแต่ว่าตารางที่สองถือเลย
หลังเรียกเนาะนี่กับหลังสองตัว
<laughs> มาไปเลยจักโต วันนี้ลมนิ่ง อากาศนิ่งครับ บ่หนาวหวังว่าหนูมันสิออกหากิน กุจุกกุจุกเห็นแต่เปียว
เรื่องสามารถเดือดร้อนอยู่หนึ่งนะ
บ้านเนี่ยมามันห่างทางหนูด้วยทางอีปูว่ะ <laughs> เปียกขวยมันอยู่ทางนี้ใน นั่งบ้านเนี่ยออกอยู่ เดี๋ยวมันมีอีกอันนี้ดิเดี๋ยวยางไก่บ้วง โอ้ อันนี้ก็ท่านได้ออกอยู่
พี่อยากพี่เนี่ยเนาะคือกูก็ไม่ออกเลยกู
<laughs>
ทำเป็นทุกอย่างยากเลยดิ
ขามเดี๋ยวขามก่อน ขามพี่ดำ
คุยดิอืมกระถางเลย เออเป็นพืชจืดพืชจืดพืช
อาจจะพูดหางเนี่ยเนาะจะแผ่เขาได้ห้องว่าได้ดิ
เดียว
ท่านในลงกับทางมันลองคลองลงมานี่ ว่านี่ปึ๊บปึ๊บแล้วก็ เอา ท่านเดี๋ยวมาว่าหนูไหมท่านเดี๋ยวออกอยู่นี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าโอเคครับผมไม้นี่บ่ถึก <laughs> เดี๋ยวไปเรื่องไม้ต่อไป เปลี่ยนมาอีกหมายหนึ่งครับ
อ๋อนี่บ่วงเขาเจ้าบ่ลืมใหม่ที่เขาเจ้า
มังหัน บวงนี่ต่ำ <laughs> บวงนี่ต่ำ
บ่วงเขาเจ้าได้บ่
ฮะ บวงเพิ่นหรือบวงเขา
นี่บ่วงเขาเจ้า
ถอนเอาดวด <laughs> เป็นห่างหรือเป็นลืมหรือเปล่า
ตรงไหนก็ตีเลยวะ
จังหวัดทะลุนติ
อืม
ดีประมาณห้าสิบหลังเอาบวงเขา
บ่ นี่
บวงไปหมูเป็นอย่างสิงติ
มันสิลงตีลังกาลงมาจังได๋มันจังสิถือทานนี่วะ เอ้า
โอ้หนูปะเนี่ย
ถือเอวดิ
<laughs> โอ้
ถือข้อบ่ถือเอวอยู่
บอกกูจูหน่อย
ผมเปลี่ยน
สวัสดีชาวโลกแต้มที่สอง
ตัวแรกว่าสิใส่สิเปลี่ยนไปใส่สนามถือถืออยู่ โอ้ตัวน้อยแท้
เอ้หนูหน่อย หนูหน่อยปากแดง
อันนี้ก็ตำอยู่ได้ตอนนี้ก็ได้
หนูหน่อยตัวนี้ไหนเรียนตำอ่ะ
เอาไว้ปลดอมเงี้ย
อ๋อ
ใช่ว่าถือกับปลดจริงๆว่าดีข้างให้
วันดี อ๋อเดี๋ยวเปิดก้อนครับนี่ครับตัวหนู จะอี
นี่นะขบเพาะนะ
พ่อกับกรอบ
นี่หนูหน่อยหลายตัวที่ป้าน
เรียบร้อยครับผมแต้มที่สองอันนี้ พอมันอันนี้ลูก ลงไปกัดมือ
อืม
นี่สองแต้มครับวันนี้
แงม ขาดไปขาดไปด้วยนี่
ฮะมันกัดเหรอ
เออ
เอ้า โอเคครับผมเหลืออีกประมาณหาหลังอยู่หนองอยู่ไทย มาลุ้น หมายสุดท้ายกันครับ ประมาณหาหลัง แต่ว่าคืนนี้ได้สองสองหาง
กันเนาะ
เออมันตีกัน
ตรงนี้ตัดติดจริงๆเลย
หนูหนูกัดกัน กูจุด
มาปากมาตี
เฮ้ยมันผ้าบวงนี่เลยดิ
บอกได้ว่าห่างจะห่างสิเลย มันไปทางหลังนี่สิแหละ
อันเดีย
บอกคน
ยังไม่สนนะครับอันนี้คือแป้วหนู ตอนนี้หนูมันเริ่มสิเข่าแน่นอน
อันนี้ก็ไม่ตีน
อันนี้ก็บ่ติง
มัน หูหน่อยนะเจ้าอยู่ด้วย
หนูหน่อยหนูขั้ว
สองหลัง
สองหลังสองยังไงก็ยังเลยสองหลังหนึ่ง
อ๋อนี่สี่สองจุดสามที โอ้
ได้แล้วสองตัวครับขึ้นนี่ แยกกันไปทางผมบ่มีติงจากอันเลย
ไม่เสียไปดูเลย
คือบ่ เดี๋ยวเราเบิ่งเหตุการณ์
จะดูหน่อยที่ไม่ถูก
จุดจุด
บ่เชื่อ
มีบ่
บัว จบแล้ว
เรียบร้อยครับ ได้สองตัว
เป็นตอนนี้หนูหน่อยไปยี่นี่ก็ได้
ให้เบิ่งผลงานเฮาขึ้นนี่ครับได้สองตัว
เออแบบตะปู
เม็ดบักอ้วนใหญ่หนึ่ง โอเคครับเดี๋ยวมาอึดสองไม่เบิ่งอีกรอบหนึ่ง
เนี่ยปูนมา
เศร้าแล้วเศร้าจนสวย ให้เวลามายามบ่วงครับ ถ้าเบิ่ง หลังแรกหลังสองมือขึ้นมันจูดจาดเลย ภูมินี่ละ
ตู้ไปได้แล้วก็ถึงเยอะ
เวลาหนึ่งว่ามันที
สองใต้ขวา
เฮ้ยปลาหมุน
เอาอีกไม่หมุนกว้าง
ห้อยเหยียบบ่ มันต่ำบ่
ต่ำอยู่ดิ
หนู หนูต่ำ
อืมแต่ว่ามันเหลืออีกอยู่ดิ
โอ้ เนาะ โอ้ห้อยต่ำท่อนมวงลมอยู่ หูใหญ่อยู่นี่ทีนี้ตัวโพตัวแม่มันดอก มันถือไว้ต่ำ มันขึ้นถึงเสนียลงมาแต่ทางเครื่องดิ โอ้ยออกหูนี่หูใหญ่นี่
มันออกหูนั้นบ่ได้ไปใส่ไปขวาเลยมันป้ากำลังเดียวจบเลย หลังสองคือว่าต่ำที่ต่ำตอนหลังดิ
มันจะตัวเดียวนี่ดิ
อ่าตัวเรือตัวเมืองพี่ว่า
เปลี่ยนมาอีกฝั่งหนึ่ง เช้านี้จะได้เห็นหนูหรือเปล่า โอ้หอตะบออกหอตะบลง โอ้ หนูบ่เรียน หนึ่งสอง ควายบอกไงอยู่ทางใน จุดๆกันนะ โอ้ ห้อยเหยียบบ่วงลม เอ๊ะแต่ว่าถือ ยังไม่มีแต้มกับเขาเลย โอ้ทางขาวหมองาม ก็ไม่ถูก อืมหนูบ่ออกดิ มันหนาวโพดดิทางลง อ๋อช่วงถ่ายแล้วครับยังไม่ได้หนูตัวเลย เออเป็นห้อยต่ำ ไม่รู้ว่าไอ ไปฟังพูน น่าสิบ่ถือคือกัน ถือบ่วงเป้าแล้วครับ โอ้แย่แท้ เอามาเบิ่งไม้สุดท้าย อีกนี่จักโตจักแต้มมาย่ำเสา จุดจุด บ่ติ่งบ่หยังเลย อืมบ่ลง นี่จะห้อยตีนห้อยตีนเราไม่กินปลานะครับเนี่ย ไม่กินปลา ยังไม่ให้ถือ มึงทางออกมาบ่งาม เป็นร่องเลย แต่วันนี้ยังไม่ออก โอ้ ทางบ่งาม ยังบ่ได้สักตัวเลยครับโอ้หลังสุดท้ายแล้วครับฝั่งนา นี่ครับบรรยากาศตรงนา ยังบ่ได้หนูตัวอยู่ อืด คุยหนูก่อน หวยใหญ่ขุดออกมา มันบ่เหลียน หรือมันระแวงคนห่างไกล หลังสุดท้ายครับเป็นยังไง จุดจัดจุดจัดนะวะ ฮะ เฮ้ยวงเสีย แม่นบ่หางสิหนีบ่ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว บ่วงเสีย แม่บ่วงขาด โอ้ย เอาบ่อยู่ เนี่ย เรียบร้อยดี มันเป็นจอนฟอนดีครับเพิ่นว่ามันมีจอนฟอน โอ้ยว่ามันสีมีตัวมีเตรียมน้ำเขาแล้ว นะครับเป็นทางลงมา ฮะ ว่างขาดเสย บ่หมาน โอ้ย เอาครับ ส่งเทตีเฝ้าย่ำเสา หลังมือถ่ายพ่อได้รุนก็ได้เนาะ บ่หมาน เอาครับผมคลิปหน้าเจอกันไหม <laughs>